ผมอยู่กับคุณณัฐวุฒิ ประเสริฐสุวรรณนะครับ สสจังหวัดสุพรรณบุรีพรรคชาติไทยพัฒนานะครับสวัสดีครับท่านณัฐวุฒิครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ประชุมพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระที่สอง
ครับ
ถกกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าเลยท่านณัฐวุฒินะจนกระทั่งถึงช่วงเวลาเนี้ยมาตราสามนี่เพิ่งผ่านพ้นไปนะฮะก็เหลืออยู่ประมาณสี่มาตรา ฟังมาตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะถึงขณะนี้ในมุมของของท่านในฐานะที่เป็นสสเห็นสอดคล้องเอ็นเอียงหรือสนับสนุนไปยังฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งว่าครับเรื่องจำนวนบัตรเลือกตั้งก็ดีจำนวนสสก็ดี
การประชุมวันนี้เนี่ยนะ
ครับ
ก็เสียดายนะครับว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย เสนอการแก้ไข รัฐธรรมนูญเข้าเข้ามาเนี่ยหลายฉบับ
อืม
ทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาล
สิบสามร่าง
แต่เนื่องจากว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
มันแก้ยากมาก
อืม
โดยเฉพาะเงื่อนไขที่ต้องมีสมาชิกวุฒิสภา
ครับ
สนับสนุนไม่น้อยกว่า หนึ่งในสามเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
มันก็เลยทำให้ร่างรัฐธรรมนูญทั้งสิบสามฉบับเนี่ย
ครับ
ผ่านเพียงฉบับเดียว
อืม
คือฉบับที่มีการพิจารณากันในวันนี้นะ
ครับ
นะครับซึ่งที่ผ่านเนี่ยนะฉบับที่ผ่านมา มัน แก้เฉพาะเรื่องการเลือกตั้งเท่านั้นเอง
อืม
จำนวนจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และ การเลือกตั้งแบบบัตรสองใบ
ครับ
นะครับมันก็ดูเสมือนหนึ่งว่า เอ๊ะนักการเมืองเห็นแก่ตัวไหม
อืม
ทำไมแก้รัฐธรรมนูญทั้งทีทำไมไม่แก้อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชน
ครับ
นะแต่มันเงื่อนไขเนี่ยมันผ่านมาฉบับเดียวจริงๆ
อืม ครับอืม
นะ
คือในฉบับนี้ก็ว่าด้วยเรื่องมาตรา แปดสิบสาม กับมาตรา หกสิบเอ็ด เท่านั้น ไม่สามารถที่จะไปพิจารณาในส่วนอื่นได้
มาตราเก้า แปดสิบสามกับเก้าสิบเอ็ด
อืม แปดสิบสาม
นะ
เก้าสิบเอ็ด ครับอืม
ครับสองมาตราเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นตามหลักการแล้วเนี่ยนะครับก็จะแก้ได้เพียงสองมาตราเว้นที่แต่ว่า
ครับ
มีอะไรที่เกี่ยวเนื่องที่เป็นสาระสำคัญ
อืม
เมื่อมีการแก้ไขสองมาตรานี้แล้ว
ครับ
แล้วยังจำเป็นจะต้องแก้ไขสาระสำคัญที่มันเกี่ยวเนื่องกัน
อืม
เออก็สามารถทำได้นะ
ครับอันนั้นสามารถที่จะแก้ได้ในส่วนที่มันเชื่อมโยงเชื่อมโยงกันนะฮะแต่อาจจะมีบางอย่างที่ที่อาจจะถูกต้องตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะไม่เชื่อมโยงหรือเปล่า
ทำได้ เชื่อมโยงถูกต้องครับ
เรื่องเกี่ยวข้องกับการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งภายใน สามสิบ วัน ซึ่งทางกรรมาธิการเสียงข้างมากก็ถอนไปแล้วใช่ไหมครับท่านณัฐวุฒิครับ
ถอนถอนไปแล้วตัดมาตราแปดสิบห้านี้ออกไปแล้วครับ
อืม ครับ อืม เพราะฉะนั้นก็เหลือแต่บัตรเลือกตั้งนะ
นะ ครับ
บัตรเลือกตั้งสองใบ
ครับ
จำนวนสสเขต สสบัญชีรายชื่อ
ใช่
รวมทั้งการนับ คะแนนของสสบัญชีรายชื่อเท่านั้นที่ยังถกกันอยู่นะฮะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อืมครับ
นะ มันก็ดูเสมือนว่าแก้เฉพาะในในส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับนักการเมืองเท่านั้นเอง
อืม นักการเมืองกับพรรคการเมืองแต่
แต่มันจำเป็นเพราะว่ามันผ่านมาเท่านี้เอง
ครับ อืม
ฉบับเดียวเท่านี้เอง
ครับ แต่อย่างน้อยมันก็บางคนก็มองว่ามันเป็นคล้ายๆกับเป็นการแง้มประตูเปิดหน้าต่าง
อ่ะ
ที่อาจจะนำไปสู่เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญในอนาคตข้างหน้า
ครับหลังจากการเลือกตั้งไปแล้วนะ
ใช่ครับเพราะว่ามันมีด่านอยู่ตั้งแปดเก้าด่านนะฮะในทางปฏิบัตินะครับเอาเท่านี้พอเป็นจุดเริ่มต้น
<laughs> ครับ
พอได้เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นอกจากที่มีการแง้มประตูเปิดหน้าต่างแล้วนะฮะ
ใช่ ถูกต้องครับ
แล้วในมุมของนั่นท่านณัฐวุฒิมองยังไงครับ
ก็ เออ ผมค่อนข้างจะเห็นด้วยนะครับ ในการเลือกตั้งเนี่ยว่า เอ่อ สสเขต ให้มีจำนวนเพิ่มขึ้นจาก สามร้อยห้าสิบ คนหรือ สามร้อยห้าสิบ เขตเป็นสี่ร้อย
ครับ
เขตหรือ สี่ร้อย คนเนี่ยนะ
อันนี้คือสสเขตนะฮะจะขยับเพิ่มขึ้นอีกประมาณ
สสเขต เอ่อ
ยี่สิบห้าคนนะฮะ
ที่ ครับ ที่เห็นด้วยก็เพราะว่า เอ่อ เราเป็นสสเขตมาโดยตลอดนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการทำงานในพื้นที่เนี่ย ถ้ามันเขตใหญ่มากเนี่ยนะ เราดูแลไม่ทั่วถึง
อืม
นะ
ครับ
การเดินทางการไปสัมผัสพี่น้องประชาชนต่างๆเนี่ยมันเขตมันใหญ่มาก
อืม
นะ
ครับ
แล้วไหน
แต่ถ้าเขตเดียวเขตเขตเดียวเขตเล็กเนี่ย
ถ้าถ้าถ้าสี่ร้อยสี่ร้อยเขตมันก็เล็กลงมาหน่อย
เราก็ไปได้ทั่วถึงนะ ใช่ครับอืม
นะเราก็สามารถที่จะไป เดินไปไปดูแลได้อย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น
ครับอืม
นะครับเพราะภารกิจของสสเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะในเรื่องของเขตพื้นที่เท่านั้น
ครับ
มันยังมีงานในเรื่องของสภา ในเรื่องของกรรมาธิการ
อืม ครับอันนี้เป็นงานด้านนิติบัญญัตินะฮะซึ่งเป็น
นะต้องมาต้องมา ถูกต้องครับ
ภารกิจสำคัญตามรัฐธรรมนูญตั้งแต่ปี
สำคัญ
สี่สิบ เป็นต้นมาเนี่ยก็คือเรื่อง
ถูกถูกต้องครับ
บทบาทในทางนิติบัญญัติครับอืม
นะ ถูกต้องครับ นี่เป็น เป็น เป็นภารกิจหลัก
ครับ
นะ
อืม
เราต้องทุ่มเททำงานในส่วนนี้ด้วย
ครับ
ครับ
อืมเพราะฉะนั้นเท่าที่ฟังจากท่าทีของท่านณัฐวุฒิเนี่ยก็คือน่าจะเห็นสอดคล้องหรือเห็นด้วยว่าจะเอาใจช่วยสำหรับการแก้ไขเพิ่มจำนวนสสเขตจากสามร้อยเจ็ดสิบห้าใช่ไหมครับรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเนี่ยขึ้นมาเป็นเอ่อสี่ร้อยคนใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับอืม
กับการเลือกตั้งบัตรสองใบเนี่ยนะฮะ
ครับอืม
ก็จะจะ จะ จะทำให้ประชาชนเขา เอ่อ มีทางเลือกมากขึ้น
ครับ
ในการลงคะแนน เลือกไม่ว่าจะเป็นสสเขตหรือสสจากบัญชีรายชื่อเนี่ยนะ
อืม ครับครับ
นะฮะก็
ในฐานะที่ท่านเป็นนักการเมืองก็โอ้โหมาหลายสมัยมากนะฮะ เรื่องของการเลือกตั้งที่ใช้บัตรเลือกตั้งสองใบ กับบัตรเลือกตั้งที่ใช้ใบเดียวเนี่ยนะฮะ เอ่อในมุมของ ผลที่มันจะเกิดขึ้น ต่อเอ่อเรื่องบทบาทรวมไปจนกระทั่งถึงภารกิจของการเป็นสสเนี่ยนะ มันจะดีกว่ามันจะเหมาะสมกว่ามันจะสามารถทำหน้าที่ได้ครบถ้วนมากกว่าอย่างที่ท่านพูดไปในช่วงต้นใช่ไหมฮะ
เออถูกต้องครับ
ครับ
นะทั้งเขตเขตและก็จำนวนสสที่มากขึ้น โดยเฉพาะสสที่เอ่อมาจากการเลือกตั้งของประชาชนเนี่ยนะ
ครับ
คือเขาสัมสัมผัสได้ส่วนหนึ่ง และจำนวนสสบัญชีรายชื่อ
อืมอืม ครับ
ก็จะลดลงเหลือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคนเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ก็จะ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 ทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยน่าจะ
อืม สามารถทำหน้าที่ได้ดีได้ทั่วถึงนะครับเข้าไปในทุกพื้นที่ได้อย่างที่ท่านพูดในฐานะของการเป็นสส
ถูก ทีนี้ ทีนี้หลักเกณฑ์ต่างๆเหล่านี้นะครับ
เขต ครับ
สสเขตสี่ร้อยคนไม่ค่อนค่อนข้างไม่มีปัญหา
อืม
แต่การนับคะแนนสสแบบบัญชีรายชื่อนี้
เออ
ที่เราจะออกแบบในรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
ว่าหนึ่งเราจะเอา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไหม ถ้าลงคะแนนแล้วพรรคการเมืองได้ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ให้ตัดทิ้งน้ำไปเลย
อืม ครับ อืม จะตกน้ำเลยหรือยังเก็บไว้ใช่ไหม
นะ ซึ่ง พรรคเล็กเขาก็เสียเปรียบ
ครับ
นะเนี่ยประเด็นปัญหาเราเนี่ยทำไงจึงจะสร้างความสมดุลกันระหว่าง เอ่อ เอ่อ พรรคที่ก่อตั้งขึ้นใหม่
ครับ
นะกับพรรคที่ใหญ่อยู่แล้วเนี่ยนะ
อืม
ให้สามารถเข้ามาสู่การเมืองได้
ครับ อืม เพราะเพราะมีความได้เปรียบเสียเปรียบกันอยู่แล้วในขณะขนาดของพรรคนะอืม
แล้วขณะเดียวกัน ถูกต้องครับถูกถูกการดีไซน์
ครับ
การออกแบบกติกาเหล่านี้มันมีได้และเสียทางการเมือง
ครับ
ระหว่างพรรคเล็กและพรรคใหญ่
ครับ
ยกตัวอย่างที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เอ่อการมีการกำหนดการนับคะแนน เอ่อบัตรใบเดียวเนี่ยมันมีส่งผลทำให้เกิดพรรคเล็กจำนวนมาก
อืม
นะ
ครับ
นะซึ่งซึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เราก็พยายามแก้ว่าอยากจะให้รัฐบาลมั่นคง ให้มีพรรคการเมืองน้อยลง
ครับ
นะเพื่อรัฐบาลจะได้มีเสถียรภาพ
อืม อืม
ทำงานได้ต่อเนื่องกัน
ครับ
ไป แต่พอมาเป็นพรรคเล็กๆจำนวนมากเนี่ยรัฐบาลไม่รู้มีรวมกันมากมายหลายพรรคเนี่ย
อืมอืม
มันก็อาจจะเป็นจุดอ่อนของพรรคของรัฐบาลได้
ครับอืม
ยกตัวอย่างช่วงต้นๆเห็นไหมครับ
ครับ
รัฐบาลเสียงปริ่มน้ำเนี่ยจะทำงาน
อืม
ค่อนข้างยาก
ครับ แล้วก็มีจำนวนพรรคการเมืองที่ร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ
นะครับ จำนวนมาก ครับนะ
คราวนี้ท่านณัฐวุฒิมีประเด็นหนึ่งซึ่งคนเขาสงสัยเขาวิพากษ์กันเยอะ การแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยกลับมาใช้บัตรเลือกตั้งสองใบ แล้วก็จะมีวิธีการในการคิดคำนวณหาสสระบบบัญชีรายชื่อเนี่ย ก็จะย้อนไปเหมือนกับช่วงรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ กับ ห้าสิบ นะฮะ ถามท่านอย่างนี้ว่ามันจะเอื้อกับพรรคการเมืองใหญ่ในอดีต หรือเอื้อกับพรรคการเมืองใหญ่ในปัจจุบันหรือเปล่า
อ๋อมัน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 เป็นไปได้ทั้งสองประการเลยครับ
ครับ
ในอดีตถ้าเป็นพรรคการเมืองใหญ่ก็ได้เปรียบ
ครับ
นะในการคำคิดคำนวณคะแนน
อืมอืม
นะด้วยบัตรสองใบอย่างนี้นะ
ครับ
ปัจจุบันถ้ามาใช้ระบบบัตรสองใบก็พรรคการเมืองใหญ่ในปัจจุบันก็จะมีโอกาสมากกว่าพรรคระดับกลางรวมถึงพรรคระดับเล็กนะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ฉะนั้นจึงจะจึงจะเห็นว่าพรรคใหญ่จะสนับสนุน
ครับ
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
อืม เพราะฉะนั้นนำไปสู่ประเด็นคำถามที่จะถามท่านต่อ
มีโอกาส
ก็คือเอาล่ะเมื่อเอื้อประโยชน์ต่อพรรคการเมืองใหญ่ ในอดีตเนี่ยล่ะเราก็เอ่ยชื่อได้กับพรรคไทยรักไทย
อืมฮึ
พรรคพลังประชาชน
อืมฮึ
จนกระทั่งถึงเพื่อไทยนะฮะ
อืมฮึ
คราวนี้เนี่ยในการเลือกตั้งปี หกสอง ที่ผ่านมาด้วยวิธีการเลือกตั้งแบบจัดสรรปันส่วนผสมมีบัตรเลือกตั้งใบเดียว ก็เลยทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้สสระบบบัญชีรายชื่อเลยแม้แต่คนเดียว
ถูกต้องถูกต้อง
คราวนี้พอมีการแก้ไขตรงนี้ มันก็มีมุมมองที่ต่างกันไปท่านณัฐวุฒินะด้านหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยพลังประชารัฐกำลังจะใช้วิธีการเดิมที่พรรคการเมืองตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนเนี่ยหรือมาถึงเพื่อไทยเนี่ยนำมาใช้ในการเลือกตั้ง โดยมั่นใจใน ในฐานเสียงสนับสนุน
ครับ
ในเครือข่ายกลไกของรัฐที่อยู่ภายใต้การบริหารประเทศที่มีรัฐบาลนำโดยพรรคพลังประชารัฐเป็นเป็นพรรคใหญ่นะฮะสำคัญที่ที่กำเก้าอี้ของรัฐบาลอยู่
อือฮึ
อันนี้มันจะกลับมาทำให้พลังประชารัฐได้เปรียบไหมฮะ
ถ้าถ้าเป็นกติกาเดิมแน่นอน
ครับ
แต่ ร่างรัฐธรรมนูญที่กำลังมี การพิจารณาอยู่ในขณะนี้เนี่ย
อืม
ยังไม่ได้ให้รายละเอียดในการคำนวณสสแบบบัญชีรายชื่อ
ครับ
เอ่อเขาจะนำรายละเอียดส่วนนี้ไปไว้ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อืมไปอยู่ในกฎหมายลูก
นะไปอยู่ไปอยู่ในกฎหมายลูกเพราะฉะนั้นเรายังไม่เห็นหลักเกณฑ์ตรงนี้ว่าการคำนวณจะมีอะไรปลีกย่อยออกไปที่ทำให้ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมากนัก
ครับ ครับ
นะก็ขึ้นอยู่กับการไปแก้ไขกฎหมายลูกต่อไป
อืม ครับ ก็แสดงว่าต้องไปลุ้นว่าวิธีการในการที่จะคิดเนี่ยเขาจะคิดแบบไหนแต่ว่าโดยทั่วไปท่านณัฐวุฒิคนมีความเชื่อฮะว่าน่าจะกลับไปใช้วิธีคิดแบบ
ถูกต้องครับ ครับ
สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ซึ่ง พรรคเพื่อไทยรักไทยก็ดีพลังประชาชนก็ดีเพื่อไทยเนี่ยเคยได้เปรียบมาในช่วงนั้น
ถูกถูกถูก
แล้วถ้าเกิดว่ามันกลับไปใช้วิธีการแบบนี้นะท่านนะ พลังประชารัฐเนี่ย มั่นใจแค่ไหนยังไงฮะเอาเลือกคุยในฐานะที่ท่านท่านใช่ใช่คือท่านไม่ได้เพื่อคนพลังประชารัฐ
ผมผม ใช่ใช่ครับ
แต่ว่า คือมันเหมือนกับว่าถ้ากลับไปใช้บัตรเลือกตั้งสองใบแล้ววิธีการคิดคำนวณแบบเดิมเจ้าถิ่นเก่าเนี่ยเพื่อไทยเนี่ยซึ่งเขาถนัดอยู่แล้วสำหรับเรื่องของมีพื้นที่มีสสมีอะไรเนี่ย
อ่ะถูกถูกครับ
อาจจะกลับมาได้เปรียบอีกครั้งหนึ่ง
ถูกถูกถูก
แล้วพลังประชารัฐเนี่ยคิดผิดหรือคิดถูกถ้าเป็นไปตามนี้ท่านณัฐวุฒิ
คือถ้าถ้าขณะนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
เราจะเห็นว่า พรรคการเมืองใหญ่สองพรรคซึ่งอยู่ต่างขั้วกัน
อืมอืม
ฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้านเขาสนับสนุนร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ครับ
ทั้งทั้งสองพรรค
อืม
รวมทั้งพรรคขนาดกลางของ เอ่อยกตัวอย่างท่านพรรคประชาธิปัตย์นี่ครับ
ครับ
เขาก็สนับสนุน นะ แต่มีพรรคขนาดกลางบางพรรคเลื่อยลงไปขนาดเล็กเนี่ย
อืม
เขาไม่สนับสนุนก็เพราะอะไร
ครับ
เพราะว่าเขาเกรงว่าจะไปใช้แนวทางเดียวกับ ที่ผ่านมามันก็จะเกิดความได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมืองขึ้น
อ๋อครับ
นะพรรคเล็กก็จะหมดไปเลย นะ
อืม
เป็นอย่างที่ท่านท่านท่าน พี่ประจักษ์ว่าเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
มันเป็นไปได้เป็นไปได้มีความ
ครับ อ๋อ ก็แสดงว่าบางพรรคการเมืองตั้งแต่ภูมิใจไทยเอาเอ่ยชื่อเลยนะภูมิใจไทยแล้วก็พรรคการเมืองขนาดเล็กโดยทั่วไปที่ที่ถอยลงไปเนี่ย
ที่จะพรรค ครับ ครับ
ก็ยังกังวลอยู่ว่าตกลงวิธีการในการคิดคำนวณนี้จะเป็นอย่างไรเพราะว่า
ครับ
มันจะมีผลต่อการดำรงอยู่หรือการเติบโตของพรรคการเมืองเหล่านั้นนะฮะ
ถูก ครับเพราะว่าจากที่ผ่านมาใช้บัตรใบเดียวเนี่ย
ครับ
มีบางพรรคได้สสแบบบัญชีรายชื่อมากแล้วเขาก็ อยากจะให้คงการเลือกตั้งแบบเดิม
อืม
ไว้
ครับ
นะ
ครับเพราะว่าพรรคการเมืองเล็กเนี่ยเป็นสิบพรรคเนี่ยก็ได้อานิสงส์จากการคิดคำนวณแบบ
พูดอย่างนี้ถ้า <laughs> ถูกถูกต้อง
ตามรัฐธรรมนูญปีหกสิบ นะครับจัดสรรปันส่วนผสมนะฮะ
ถูกต้องถูกต้อง ครับ
คราวนี้คำถามสุดท้ายครับท่านณัฐวุฒิฮะก็คือว่าเอาละการอภิปรายถกกันในวาระที่สองเนี่ยก็ว่ากันไปนะฮะหลังจากนั้นก็ต้องทิ้งไว้สิบห้าวัน
ครับ
จึงจะเข้าสู่การโหวตในวาระที่สาม
ครับ
ซึ่งโหวตในวาระที่สามเนี่ยสสโดยทั่วไปนี่ก็น่าจะไม่มีปัญหา นะมองในเชิงบวกนะแต่ว่าคำถามสำคัญก็จะอยู่ที่สว
ครับ ครับ
ในมุมของท่านคิดว่าอย่างไรฮะ
ถ้าถ้า ถ้าดูเอ่อ ดูรายละเอียดของรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ารัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ต้องทิ้งไว้สิบห้าวันเนี่ยนะ
ครับ ครับ
การลงมติวาระสามเนี่ยจะมีเงื่อนไขอย่างนี้ครับ เอ่อเงื่อนไขว่าพรรคการเมืองหรือพรรคฝ่ายค้านเนี่ยนะฮะที่ไม่มีสสเป็นรัฐมนตรีเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายบริหารเนี่ย
ครับ
จะต้องลงมติไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบ
อืมครับ
นะ เพราะมองด่านนี้แล้วเนี่ยผ่านแน่นอน
ครับ
เพราะอะไรเพราะพรรคเพื่อไทยเขาเห็นด้วยกับ
อืม
การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้เขาเป็นฝ่ายค้าน
ครับ ครับแค่พรรคเดียวจะยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยได้อยู่แล้วใช่ไหม
ร้อยละ ร้อย ครับได้อยู่แล้วร้อยละยี่สิบเนี่ยเพราะด่านที่สองก็คือด่านสมาชิกวุฒิสภา
ครับ อืม ครับ
ต้องหนึ่งในสาม
อืมตรงนี้แหละท่านณัฐวุฒิ
ตรงตรงนี้ก็ก็ก็ยังไม่ทราบนะ
ครับ
ว่าหลังจากการพิจารณาในวาระสองจะมีการปรับเปลี่ยนการแก้ไขอย่างไรเราจะเห็นนะ
อืม
ว่า ก่อนเข้า นำเข้านำร่างรัฐธรรมนูญเข้าพิจารณาวันนี้
ครับ
เมื่อวาน วันก่อนเอง กรรมาธิการต้องไปตัดออกมาตราแปดสิบห้าตัดออก
อืม
เราจะเห็นว่าเขาก็คงฟัง
ครับ
ฟังว่า
อืม
ถ้าผลักไปอย่างนี้แล้ว มันมันด่านที่สองมันอาจจะไม่ผ่านนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องไปรีบ
อืม
ปรับปรุงแก้ไขให้เป็นที่พอใจของทุกฝ่ายเพื่อให้มันผ่านผ่านไปได้
ครับ อืม ครับแต่
เขาก็พยายามอยู่นะเขาพยายามอยู่
ครับ ในครับในส่วนของชาติไทยพัฒนาเองก็คงไม่มีปัญหาในการสนับสนุนใช่ไหมครับ
ครับคงไม่คงไม่มีปัญหานะฮะเพราะว่าเเรามีท่านนิกรจำนง
ครับ อืม
เข้าไปเป็นกรรมาธิการแล้วก็เป็นเลขาของ
กรรมาธิการอยู่อืม
คณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้อยู่ด้วย
ครับ
มีอะไรท่านก็สื่อสารโดยตรง
อืม
กับ
ครับ
สมาชิกในพรรคอยู่แล้ว
ครับแล้วก็ร่างนี้ความจริงนี่ก็มีพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งก็รวมทั้งชาติไทยพัฒนาเนี่ย
ครับ
ร่วมในการเสนอร่างฉบับนี้อยู่ด้วยนะฮะนี่ก็คือคุณณัฐวุฒินะฮะประเสริฐสุวรรณนะครับสส พรรคชาติไทยพัฒนาครับจังหวัดสุพรรณบุรีครับขอบคุณนะครับท่านครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ